เอ๋ลุกเลยเอ๋ลุกเลย
ก็เมื่อกี้ปิ้นได้อยู่นะ
สวัสดีครับชาว Socialcam ครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาเลิกงานแล้วหกโมงกว่าแล้วนะครับ แต่ก็
อืมโอเค
อยากจะอัพมาให้ดูนะครับเพราะนั่งทำแผนอยู่ยังไม่เสร็จนะครับผมแล้วก็จะมีข่าวดีมาบอก
โอ้ยแบ็คบ้าเลย
สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับก็ตาลอยตาลอยไม่ใส่คอนแทค
ค้างอยู่ในระบบเปล่า
ก็มีเป๊ปซี่ออกมาใหม่แล้วนะ จริงๆ
ต้องปิดเครื่องขยับ
นี่
เอ่อแต่โอเคหนู
เห็นแล้ว เป๊ปซี่
อาจจะต้องบูตเครื่องปั้นใหม่นะถ้ามันค้างเยอะ
โลโก้เป๊ปซี่ ในเซเว่นมีขายนะครับ มูลค่า สิบสอง บาทเท่านั้น ออกมาแล้วอร่อยกว่า S อีกนะ เอ้ย ขอโทษ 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 เราจะไม่เอ่ยถึงใครทั้งนั้น ขอโทษนะ
เอ๋โดน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
อร่อยกว่า
โดนแบนแน่
มันอาจจะไม่ได้ค้างที่นั่นไงค้างค้างที่ระบบปั้นไง
เครื่องดื่มนะครับบางยี่ห้ออีกนะครับผม ก็เพื่อนๆเราไปหาซื้อกินนะครับที่เซเว่นมีขายนะครับ
เดี๋ยวผมขอ test ก่อนนะเมื่อกี้เอาไปปริ้นไปแล้วใช่ไหม
กระปุกละ เอ้ย ขอโทษ กระป๋องละ สิบสอง บาทเท่านั้น ราคากันเองนะครับ ถูกกว่าบางยี่ห้อด้วยนะครับผม อร่อยกว่าบางยี่ห้ออีกนะครับ
ตอนนี้เครื่องถูกปิดใช่ไหม
โอเคมาบอกแค่นี้แหละ <coughs> เดี๋ยวอีกสักพักจะกลับบ้านแล้วแล้วก็จะออกไปหาอะไรกินหน้าปากซอย
ปรินเตอร์ถูกปิดใช่ไหม โอเคปิดปิด
ยังเปิดไหม
นะครับ
เปิดสิ
โอเคเปล่า
เนี่ยมันเครื่องมันมาดับที่นี่ไงเมื่อกี้ออกไป
นี่นะ
เพราะว่ามันเหมือนต้อง
เอ๋ถ้าเอ๋
นั่นมัน
ชี
เห็นรูปพี่ปัดแล้วเอ๋จะต้องกลับบ้านไปนอนโดยด่วน
อุ้ย แต่ก่อนมีมีตู้หย่อนอะไรนะหยอดน้ำอัดลม
ชีนั่งคุยไลน์กับผู้ชายจ้า
ใช่ไหม เออ
แล้วก็ชีบอกว่าสามวันที่หยุดนี่นะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ ชีจะไปหาผู้ชายสามวันเลยจ้า ลูกครึ่งด้วยจ้า ไทยญี่ปุ่นจ้า
แต่ญี่ปุ่นดินแดงด้วยนะ
ไทยญี่ปุ่นดินแดง
ใช่ไหมอันนี้ผม test print เอากูปริ้นได้เลยปริ้นใช่ไหม
เห็นปะล่ะเราแอบถ่ายกันเห็นปะล่ะ
ปริ้นปริ้นหน้าไหนถึงหน้าไหนครับ
เอ่อหน้าสองถึงสิบค่ะ
อาจารย์ตาลนะครับกำลังส่องดูรูปนะ
มันจะติดอีกนะ
รูปเก่าๆมีรูปใครเอ่ย อาจารย์พม่าเอ่ย อาจารย์เขมรเอ่ย เราจะเข้าสู่อาเซียนปีห้าเจ็ดนะครับ
ไปหน้าจอไปหน้าจอ
เห็นปะเห็นนะ เห็นนะ
ถ่ายสิคะ
อันนี้ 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 อันนี้อาจารย์พม่านะครับผม อาจารย์พม่านะ อันนี้จะเข้าสู่อาเซียนเขมรนะครับ เห็นไหมเรามีอาจารย์ต่างชาติเยอะแยะ
แผ่นสองแผ่นสองแผ่นมาเอาใหม่
นี่นะครับ สมหน้าอาจารย์พม่า นี่นี่นี่ อาจารย์เขมรอาจารย์เขมร นี่ตัวตนเขานะครับ เสื้อสีดำเห็นปะ โอเค
ปริ้นไหมปริ้นไปยัง
จำนวนพันสั่งมาเลยค่ะ
โอเคครับ มาบอกให้ได้เลยนะว่า S
หนูจะยืนใส่ทีละแผ่นนะ
เอ้าไม่ใช่ S ขอโทษจะไม่กล่าวถึง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป๊ปซี่
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ไม่เพราะมันจะดูดจริงๆเชื่อดิ
มีขายแล้วนะครับ
เพราะว่าใช้มาเยอะแล้ว
ขนาด
มันจะกินเยอะ
เหมาะมือมาก ราคาก็กันเองสุดๆนะครับ โอเค ไปละ
เพราะว่าจันเคต้องมายืนใส่ทีละแผ่นเลย ไม่งั้น